หนูฉีกกระดาษแน่จริงแม่ก็กลับมาตีหนูสิ
ลูก ฉีกกระดาษแบบนี้ไม่ได้นะ ลูก เดี๋ยวแม่ก็กลับมาตีหนูตายหรอก
แกรอแม่ก่อนนะ เดี๋ยวแม่จะกลับไปจัดการแก
เย้เย้เย้หนูจะได้เจอแม่ในรอบ3 เดือน เย้เย้เย้แม่จะกลับบ้านมาตีหนูแล้ว เย้เย้เย้
แม่จะกลับมาตีแล้วแกดีใจเนี่ยนะ
เย้เย้เย้
ไม่สบายหรือเปล่า
นางฟ้าลูก แม่มารับแล้วนะ
คุณแม่
นางฟ้ายายอยู่นี่จ้า
คุณยายน้องนางฟ้าคะ ช่วงนี้น้องนางฟ้ามีนิสัยก้าวร้าวมากเลยนะคะ นางฟ้ามักจะมีเรื่องกับเพื่อนในชั้นเรียนบ่อยๆอะค่ะ
นางฟ้าแกทำไมถึงเป็นอย่างนี้ฮะ ไปมีเรื่องกับเพื่อนในห้องเรียนทำไมทำอย่างนี้ฮะบอกยายสิ
หนูไม่สนหรอก พวกมันมาหาว่าแม่ไม่อยากเลี้ยงหนู แม่เกลียดหนู
นางฟ้า
ฮัลโหลแม่
ว่าไงลูกเลิกเรียนแล้วเหรอ
ค่ะแม่
แม่ซื้อตั๋วเตรียมกลับไปหาหนูแล้วนะ
จริงเหรอคะ หนูดีใจมากเลยค่ะ แม่
พัสดุที่แกส่งมาถึงแล้วนะ
แม่คะ หนูงานยังไม่เสร็จเลย หนูคงไม่ทันรอบรถแน่ๆ
แกงานเยอะแม่เข้าใจ
แต่นางฟ้าล่ะแม่
เดี๋ยวแม่จะคุยกับนางฟ้าให้นะ อ๋อ นางฟ้า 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 นางฟ้าไปไหนล่ะนางฟ้า
พี่คะพี่คะช่วยพาหนูไปหาแม่หน่อยได้ไหมคะ
ไปไกลเลยนะไอเด็กบ้า
พี่คะ หนูอยากไปหาแม่
ขึ้นรถมา
นี่แกอยู่ไหนเนี่ย แม่เป็นห่วงแกจะบ้าอยู่แล้วนะ
หนูรู้ค่ะว่าแม่งานยุ่งมาก ทุกๆวัน หนูเฝ้ารอแม่กลับมาหาหนู หนูคิดถึงอาหารฝีมือแม่ คุณยายทำอาหารเค็มมากเลยค่ะ แต่หนูก็กินเยอะๆนะคะ เพื่อที่หนูจะได้โตไวๆ จะได้ไปหาแม่
โอเค เดี๋ยว
แม่จะกลับบ้านเดี๋ยวนี้เลยเนาะ นางฟ้าลูก
แม่
มานี่สิลูก เมื่อก่อนฉันคิดเสมอว่าการทำงานเพื่อครอบครัวคือสิ่งที่สำคัญที่สุด แต่ไม่ใช่เลย ครอบครัวคือสิ่งที่สำคัญที่สุด
พี่จีน ได้ข่าวว่าพี่ชนะการประมูลเมื่อวันก่อนมาใช่ไหม
อืม ใช่
ยินดีด้วยนะพี่ ทำไมประมูลโครงการใหญ่ขนาดนี้ยังทำหน้ากุ้มล่ะ
น่ายินดีตรงไหน เรื่องน่าปวดหัวมันหลังจากนั้นต่างหากล่ะ เดี๋ยวฟีฟ่าก็จะมา
พี่ฟีฟ่าเขามาทำไมน่ะ
เธอคิดว่าไงล่ะ
อย่าบอกนะว่ามายืมเงินอีกแล้วน่ะ
เอาจีน เป็นไงบ้าง
เออสบายดีค่ะ พี่นั่งสิ
งั้นเดี๋ยวฉันเอาน้ำมาให้นะ
เออช่วงนี้เป็นไงบ้างพี่
เฮ้ย พูดทำไมเนี่ย คนแม่งยิ่งเครียดๆอยู่ ไม่มีเงินจ่ายค่าบัตรเครดิตอยู่แล้วเนี่ย เออ ได้ข่าวว่าเธอประมูลโครงการใหญ่ได้เนี่ย
อืม ใช่ค่ะ
ไอที่อยู่แม่น้ำเจ้าพระยาปะแล้วพวกเสาเข็มเหล็กปูนอ่ะ เธอสั่งจากไหนเหรอ
อ๋อ ฉันมี partner ที่ร่วมงานกันประจำส่งให้อ่ะ
พี่ว่า งานนี้ให้พี่ทำดีกว่า
พี่ฟีฟ่ากินน้ำค่ะ
ไม่กินอย่ามาไกลๆนี่จีน ลองคิดดูนะ งานเนี้ยใครทำใครได้ ให้คนนอกทำทำไม ให้พี่ทำเถอะ พี่ลำบากขนาดเนี้ย ช่วยพี่หน่อยนะ
แต่พี่ฟีฟ่างานนี้มันไม่ได้ง่ายอย่างที่พี่คิดนะ
มันจะยากอะไร งานกล้วยๆแบบเนี้ย เด็ก3 ขวบยังทำได้เลย ก็แค่หาคนขับรถไปส่งของให้เธอก็เสร็จแล้วนี่ จีน พี่ลำบากจริงๆอ่ะ เธอต้องช่วยพี่นะ
พี่งั้นเอางี้ เริ่มจากง่ายสุดเลย คนขับรถอะพี่หามาจากไหน
ก็ใช้คนขับรถบริษัทเธอไง
ฮะ เออ งั้นเงินทุนพี่เอามาจากไหน งานเนี้ยต้องใช้เงินสำรองเยอะนะ
ก็เธอจ่ายเงินสำรองให้ก่อนก็สิ้นเรื่องนี่ญาติญาติกันทั้งนั้น
จับเสือมือเปล่าว่างั้น
เอ้าพูดงี้ได้ไงวะ
พี่งานเนี้ยหนูให้พี่ไม่ได้จริงๆ
หมายความว่าไง พี่ลำบากขนาดเนี้ย ช่วยพี่หน่อยไม่ได้ยังไงพี่ไม่ได้จะขอยืมเงินซะหน่อย แค่นี้ก็ไม่ได้
เออไม่ได้ยืมเงินแต่ขอเงินตรงๆเลยแหละ
พอเหอะ
อะไรคือของเงินเลยฮะ นี่พี่ลำบากขนาดนี้
ที่พี่ลำบากเนี่ยพวกเราไปทำให้พี่ลำบากหรือไง
ไม่ คือก็ช่วยพี่หน่อยไม่ได้หรือไงอะ ต้องให้พี่ตายก่อนถึงจะพอใจหรือไง
เราช่วยพี่ตั้งกี่ครั้งแล้วพี่ยังจำได้ไหมครั้งสองครั้งอ่ะได้สามสี่ครั้งก็ยังไหวแต่ทำไมจะต้องช่วยพี่ไปตลอดโดยที่ไม่มีเงื่อนไขเลยอะ
ใช่ อะไรก็หวังให้คนอื่นช่วยหรอก ไม่ช่วยก็ไม่มีน้ำใจปล่อยให้อดตาย แล้วมือกับสมองพี่เนี่ยมีไว้ทำไม
เออได้ ถือว่าเห็นสันดานของพวกเธอก็แล้วกันแม่งขอให้ช่วยเรื่องแค่นี้ก็ไม่ได้
เรื่องแค่นี้เหรอเรื่องความปลอดภัยของการก่อสร้างเรื่องแค่นี้เหรอเอาเงินกูไปเติมกระเป๋ามึงอะ ช่างคิดเนอะ มึงเป็นแค่ญาติกูนะไม่ใช่พ่อแม่กู
เออเนี่ยเหรอญาติ กูไม่เอาก็ได้เว้ย จำคำของพวกมึงไว้นะ ถ้ากูมาขอร้องอะไรพวกมึงอีกอะ กูจะเห่าเป็นหมาให้ดู
ไปดีไม่ส่งนะ
เจน
มีอะไร
ขอการ์ดหน่อยดิ พี่ออกไปไม่ได้
ไม่ให้
ขอร้องแล้วนะ เดี๋ยวเห่าเป็นหมาให้ฟังก็ได้
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ